สวัสดีค่ะพวกเรา Around The Dale วันนี้นะคะโซฟาที่แม่ฝนนั่งอยู่เนี่ยมันนุ่มมากเลย เรามาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ใจกลางกรุงเทพเป็นที่พักหรูระดับ 6 ดาวเลยนะคะ
ใครให้6ดาวเนี่ย
ให้เอง ในห้องพักของเราเนี่ยไม่ได้พักธรรมดานะคะ เขามีไม้ตีกอล์ฟให้เราเล่นด้วย นี่ค่ะโอ้โห ว่าแต่พี่ตีเป็นไหมอ่ะ
ไม่เป็น
เอาฝนก็ตีไม่เป็นแล้วเราจะเล่นยังไงอ่ะงั้นพักไม้กอล์ฟไว้ดีกว่า มาตรงนี้อุ้ยตู้เย็นของที่พักที่นี่นะคะ แบบมุงมิงกรุงกิงมากเลยดูสิคะตกแต่งเลยแบบอุ้ยมียักษ์ด้วยอ่ะตู้เย็นแบบหน้ายักษ์ไงเดี๋ยวมาดูข้างในตู้เย็นดีกว่าของกินเต็มไปหมดเลยนะคะคุณ มีที่พักที่ไหนของกินเต็มขนาดนี้ไหมไม่มีที่นี่ที่เดียวกินอะไรกินอะไรกินอะไรพี่กินอะไรเดวกินอะไรลูกเดวอุ้ยเปิดได้สองฝั่งโอ้ น้ำแข็งอ่ะพี่ได้กินน้ำแข็งเดวอุ้ยเอามันไม่ใช่น้ำแข็งธรรมดานะมันเป็นน้ำแข็งแบบมีสีด้วยอุ้ยมันแบบของกินมันเยอะมากเลยนะอ้าว ไอติมเต็มตู้เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินอะไรดีลูกจะกินอะไรดี อ๋อเดี๋ยวกินขนมอยู่อุ้ย อะไรอ่ะ
กันขโมย
อุ้ยตายแล้ว ไปดูดีกว่าว่าที่ห้องน้ำที่นี่จะเป็นยังไงจะหรูแค่ไหนแบบ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
คอนโดหรูทำไมมีผีสิง
เดี๋ยวไม่ใช่ผี
เฮ้ยนี่น่าคุ้นๆนะคะ
ค่ะ
อุ้ยคุณ pointofview มีใครรู้จักเขาบ้างไหมคะใครรู้จักนี่คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้จบแล้วนะคะไปแล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
เมื่อกี้ฝนยึดครองบ้านครับบอกว่านี่คือบ้านเขา
ยึดคอมบ้าน
วันนี้ก็มาเที่ยวบ้านพี่วิว
อ๋ออันนี้มาเที่ยวใช่ไหมไม่ได้มายึด
<laughs> เราอยากดูคลังหนังสือเห็นในคลิปมันดูแบบเยอะๆจริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้นไหม
อ๋อ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไปดูดีกว่า
จับมือกันวับแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะไปดูคลังหนังสือ pointofview กัน1 2 ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในคลังหนังสือที่ทุกคนหูคุ้นตากันดีถ้าใครเคยดูช่องพี่วิวมาก่อนนะในชั้นนี้จะมีหมวดหมู่อะไรบ้างคะ
ไม่มีหมวดนะแต่มันเป็นหมวดแบบตามใจชอบไงไม่ใช่หมวดตามวิชากรมวิชาการ
อันนั้นเห็นข้างบนนั่นเป็นอะไรอินเดียหรือเป็นอะไรคะ
ข้างบนเป็นหนังสือพระ
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบของคุณพ่ออะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วลงมาลงมาลงมา
อันนี้ก็จะเป็นโซนวรรณคดีพวกที่ใช้อ้างอิงทั้งหลายแล้วก็จะเห็นพระอภัยมณีขุนช้างขุนแผนอันนี้จะเป็นวรรณคดีไทยนี้แบบอินเดีย
อืม อืม
อันนี้เป็นแถวประวัติศาสตร์นู่นนี่
อุ้ยชอบมากเลยเดี๋ยวต้องยืมกลับบ้านจอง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 
จองอันไหนนางเฉาเนี่ยนะนางเฉา
พงศาวดาร พงศาวดารเนี่ยจริงๆแล้ว pointofview ตัวตนจริงๆเป็นแบบนี้เห็นไหมเราอุตส่าห์ไม่โฟกัสนางเฉาก็จะเอานางเฉามาให้ได้
เป็นประวัติศาสตร์เป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของผู้หญิงคือประวัติศาสตร์เนี่ยชอบพูดถึงแต่ผู้ชายแต่อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าผู้หญิงที่เหมือนกับมาก่อนเวลาสมัยก่อนผู้หญิงในประวัติศาสตร์ก็จะแบบเรียบร้อยสงบเสงี่ยมเจียมเจียมแต่อันนี้จะเป็น
นางเฉาเนี่ย จริงเหรอ
ไม่สมัยโบราณโบราณ
จริงเหรอแต่ที่เราดูในละครไม่เจียมเจียมนะ
อันนั้นมันละคร อะไรอย่างงี้ก็จะแบบไม่ได้รับการยอมรับไงถ้าไม่เจียมเจียม
ค่ะ
ในนี้ก็จะเป็นรวมพวกผู้หญิงที่แบบว่ามีสีสันสดใสในประวัติศาสตร์ เช่นแบบว่าคนบางคนที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่แอบเห็น
นิทานกริม
มันคือ
อันนี้เป็น รวมคลังนิทานนานาชาติแบบญี่ปุ่นฮินดู mythology ตำนานผีเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยใครอยากฟังพี่วิวเล่าเรื่องผีบ้างกดไลค์เยอะๆ แล้วก็ไป subscribe ให้ <laughs> ครบ100,000 sub จะเล่าเรื่องผีใช่ไหมคะ
จริงๆเล่าไปแล้วแต่ว่าเล่าไปนิดเดียวถ้าเกิดครบ100,000 sub เดี๋ยวเล่าเยอะ
จะเล่าเป็นซีรีส์เลยนะคะ
ใช่เล่าเรื่องผีไทยแบบ
7 วัน 7 เรื่องเลย
โอ้โหไม่ต้องนอนกันพอดี
<laughs> แล้วก็อันนี้ชั้นนี้เป็นที่เก็บตุ๊กตาหมีนั่นเอง <laughs> อันนี้คือพี่วิว ส่วนอันนี้น้องชาย ก็ถัดมาทางนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะวรรณคดีไทยไดเจสนะคะ ซึ่ง
เป็นหนังสือรวมวรรณคดีไทยแซ่บๆค่ะ
แม่ฝนอ่านแล้ว เพราะว่ามันสนุกมาก อ่านไปโอ้ยสโหนน้อยเรือนงาม ตอนจบมันเป็นยังไง ต้องไปเปิดช่อง pointofview ฟังอีก โอ้โห
อันนี้เป็น
โอ้ยนิยายที่เอามาทำหนัง
เป็นแฟนคลับแก้วเก้ารุนแรงค่ะ ก็จะเป็นพวกนิยายที่ชอบมาทำละคร มีแต่ปังกรเรือนนพเก้าเงาพรายเงาพรายนี่ก็สอนราม
ใช่
หลายคนชอบบอกว่าเราอ่านแต่วรรณคดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราอ่านทุกอย่าง
ไม่จริงไม่จริง นี่ มีการ์ตูนด้วยการ์ตูนเต็มเลยนะคะ โคนันนี่มีครบเซตเลย ถึงล่าสุดเลยไหมคะ
ก็ถึงล่าสุดเลยค่ะ คนนั้นนี่เก็บมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
<laughs> ฮอบบิทฮอบบิท
No อ้าวนึกว่ากรีดแฮร์รี่เจอฮอบบิทแล้วก็มีเอรากอนมีนาเนีย ซึ่ง
อุ้ยอยากรู้เอรากอนน่ะ เล่าไปยังคะ
ยังไม่ได้เล่าค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอ่านแล้วเล่มแรกสนุกมาก แต่หลังจากนั้นเนี่ยอ่านเพราะว่าน้ำท่วมแล้วไม่มีอะไรอ่าน คนที่ซื้อหนังสือเล่มหนาขนาดนี้มาแล้วมันไม่สนุกอะ
<laughs> อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของพี่วิวนะคะ แต่คนอื่นอาจจะอ่านแล้วสนุกก็ได้ เราพูดไว้กันดราม่าก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวมีดราม่าว่าฉันอ่านแล้วสนุกอะแล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์จะบอกว่าถ้าทุกคนไปซื้อตอนนี้มันจะไม่ใช่เล่มแบบนี้แล้วนะ
ก็อยากรู้ว่าแก่แค่ไหนนะคะ เล่มนี้
เฮ้ย มันนานมาก
ในนี้ยังไม่ใช่เฮอร์ไมโอนี่นะ ในนี้ยังเป็นเฮอร์ไมนี่อยู่เลย
เฮ้ย นี่เล่มนี้เนี่ยก่อนที่จะทำเป็นหนัง
ใช่
แน่นอนเลย เพราะว่าหลังจากที่ทำเป็นหนังแล้วมันไม่ใช่ภาพนี้
คือเล่มนี้นะคะ ไม่ใช่เฟรชกับจอชนะฝาแฝดอะ
เอาเป็นอะไรอ่ะ
เฟรชกับยอช
แล้วภาคใหม่อะคะ
อ๋อภาคใหม่หมายถึง Cursed Child ใช่ไหม คือมันมาตอนโตแล้วก็เลยไม่อ่านภาษาไทย
ตอนนี้อันนี้คือเล่มใหม่ล่าสุดถูกไหมคะ
ใช่ มันคือ Harry Potter and the Cursed Child เป็นหนังสือแบบละครเวทีของ J.K. Rowling ตอนใหม่เป็นตอนต่อจากแฮร์รี่เล่ม 7
อันนี้เนี่ยพี่วิวเคยเล่าไปแล้วในช่องตัวเองใช่ไหม
ใช่ spoil หมดจด มีทั้งเวอร์ชันที่ spoil และไม่ spoil
งั้นเดี๋ยวแม่ฝนอะขอตัวแอบไปฟังเรื่องนี้ก่อน เพราะยังไม่ได้ฟังงั้นตอนนี้เราตัดไปที่บนโต๊ะดีกว่าแอบเห็นแวบๆว่ามีหนังสือผู้ชนะ10 ทิศนะคะ
เอามาโชว์ไปรอบนึงแล้วว่าซื้อมาจากงานสัปดาห์หนังสือรอบล่าสุดเวลาผ่านไปเนิ่นนานก็ยังเห็นได้ว่า
มันก็ยังอยู่ในซีลเหมือนเดิม
ดอก
แอบส่องอีกว่ามีอะไรบ้าง
คือคุณ เฮ้ย
เดี๋ยวนะ หนังสือโป๊พี่วิวเป็นคนแบบนี้เหรอคะ คืออะไร
เป็นแฟนคลับหนังสือเล่มนี้
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้นะคะ เป็นตัวอย่างของเยาวชนนะคะคุณ
เดี๋ยวมันคือเล่มนี้ต่างหากล่ะ
โอ้พี่นมอุโดด
เปลือยความคิดคุณคิดไปไหนแล้วเนี่ยคุณแม่ฝน
โอ้ แล้วข้อความเหรอคะ ข้างบนมีหนังสือยูทูบด้วย
ใช่ อันนี้เป็นความติ่งส่วนตัวชอบมาก อยากรู้ไหมว่า YouTube อะไร แต่ด้วยความที่เราตัวสูงมาก เวลาเราจะหยิบเล่มนั้นนะคะ
เราก็ต้องปีนนะคะ
อุ๊ยเรียกว่า How to write good
อืม
นิกาฮิก้าเขาเป็นคนที่เคยมีคน subscribe เยอะที่สุดในโลกอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่เป็น inspiration ของยูทูบเบอร์จำนวนเยอะมากๆในประเทศไทย
เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
เป็นคนญี่ปุ่นที่เกิดที่อเมริกา
โอ้ยโรสก็มีอะไรอ่ะ มีคัมภีร์พ่อมดด้วยมันคืออะไรคะ
มันคือหนังสือเด็ก
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่วิวเล่านิทานให้น้องเดลฟังเพราะรู้สึกว่าพี่วิวจะเป็นคนที่มีนิทานในคลังแบบเยอะมากเลยนะแล้วมาดูกันว่าน้องเดลจะฟังนิทานของพี่วิวไหมแต่ว่านิทานที่จะเล่านะคะก็เดี๋ยวจะไปเล่าที่ช่อง Point of View ส่วนวันนี้
Point of view
Around The Dale นะคะก็ขอตัวลาคลิปนี้ไปก่อนนะแต่จะมีภาคต่ออะไรที่บ้านของ Point of View เนี่ยรอติดตามกันนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยอย่าลืมกด subscribe นะจ๊ะ
ยสวัสดีค่ะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ไปแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ
โอ้ มีกระดิ่งนะ
แน่นอนเรามีกระดิ่งด้ว